กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตรถมือสองนะครับ วันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับยังเอาใจสายกระบะอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Isuzu D-Max สองจุดห้า Z Cab โฟร์ Hi-Lander นะครับ ปี สองพันสิบห้า สีขาวครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาบอกเลยคันนี้ไม่ถึง ห้าแสน ครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Isuzu D-Max หรือหารถกระบะไว้ใช้งานแบบราคาที่แบบไม่สูงจนเกินไปครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ต้องการปรึกษาการออกรถหรือชื่นชอบรถคันนี้ และอยากได้เป็นเจ้าของโทรหาผมครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ว่าสำหรับคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ตัวโฉมนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวโฉมรุ่นหัวกระสุนนะครับ ตัวไฟหน้าคันนี้นะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวไฟเลี้ยวไฟสูงเนี่ยจะบิ้วอยู่ในโคมหมดแล้วนะ เนี่ยนะครับ ตัวไฟด้านหน้าจะมีความหมองเล็กน้อยนะครับ นั่นแสดงว่าคันนี้เป็นโคมเดิมแน่นอนนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ ได้มาเป็นแบบโครเมียมนะครับ อันนี้ริ้วรอยน้อยมากนะครับ รถดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีการวิ่งออกต่างจังหวัดในเวลากลางคืน หรือวิ่งทางไกลมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าวิ่งเยอะๆเนี่ยสะเก็ดหินมันจะกระเด็นเต็มเลย มันจะมีการกระทงกระเทาะนะครับ แต่นี่น้อยเนาะแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ นี่ข้างล่างมันจะเป็นตัวไฟเหมือนเป็นไฟ แอล อี ดี นะ ด้านล่างสำหรับตัวโฉมนี้ แล้วก็ตัวกันชนนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เนี่ยนะครับ ตัวไฟทั้งสองข้าง ถ้าถ้ามองดีๆนะครับ มันจะมีความหมองนะ อันนี้ก็คือการันตีได้เลยแหละนะครับ ว่าเป็นโคมเดิมแน่นอนนะ ส่วนตัวล้อแม็กครับ คันนี้ได้ล้อแม็กหกก้านนะครับ นี่เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ คันนี้แล้วก็โอบรัดด้วยยางของโอตานิปียี่สิบสองนะ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมไปจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือล้อแม็กเนี่ยเราให้ไปแบบนี้เลยนะ ส่วนช่วงล่างครับไม่ต้องพูดถึงครับ ช่วงล่างเรียกว่าไม่มีสนิมแน่นอนนะเนี่ยพวกรายละเอียดที่เห็นนี่คือมันเป็นตัวฝุ่นนะครับ เป็นฝุ่นเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับ แต่บอกเลยว่าโครงสร้างไม่มีผุแน่นอนนะครับ ถ้าเท่าที่มองนะแล้วก็อย่างรายละเอียดด้านข้างตัวหนังสือ Highlander ติดอยู่ครบนะครับ ติดอยู่บริเวณประตูบันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยนะ อันนี้คือบันไดข้างตรงรุ่นมาเลยนะ อันนี้นะกระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวพร้อม อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็ตัวกระจกเป็น part เดิมติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปติดเสริมเพิ่มเติมเลยนะครับ มีฟิล์มให้อยู่แล้วนะ อ่าสวยๆครับสำหรับคันนี้ราคาไม่ถึง ห้าแสนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับรายละเอียดคันนี้มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม ทุกบานนะครับ เป็นโครเมียมสำหรับตัวรุ่นนี้ ภายในนะครับคอนโซลนะครับตัวคอนโซลด้านหน้า เป็นสีดำ นะครับตัวกล่อง cool box นะครับตัวเก๊ะเก็บ ของนะครับใช้งานได้ปกตินะอันนี้จะเป็นสำเนานะครับอันนี้รถเดิมใช้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับรถปีหนึ่งห้านะครับนี่นี่ นะส่วนภาษีพรบเราดูแลให้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับ เป็นยังเป็น part เดิมที่ติดรถมานะครับตัวจอนะครับพร้อมกล้องมองหลังนี่ของ Isuzu แท้นะครับ นี่นะครับ ตัวสวิตช์ปรับความเย็นแอร์นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ห้า speed ตัวรุ่นนี้ สองจุดห้า แซด หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับส่วนตัวเบาะครับรายละเอียดตัวเบาะฝั่งคนนั่งนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวเบาะตัวพนักพิงกับที่รองก้นนะครับบริเวณตำแหน่งนี้จะมีเป็น texture นะครับ จะมีผิวสัมผัสตัวเบาะสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักไม่มีชำรุด นะครับผม ส่วนหัวน็อตนะครับเสากลางนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าไม่มีการไขนะครับ จุดแต้มสี Mark คิว ซี นะครับตรงนี้ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ อ่านะ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนอันนี้การันตีนะครับ ส่วนที่นั่งด้านหลังนะ ที่นั่งด้านหลังก็เหมือนกันครับเป็นเบาะผ้านะครับสเปคนี้เป็นเบาะผ้า ส่วนหัวเบาะนี้เดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มนะครับมีให้นะครับไม่ได้ไปสภาพนี้นะ เนี่ยตัวเบาะสภาพสวยสภาพสมบูรณ์เลยนะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะ ส่วน บริเวณห้องโดยสารนะครับด้านหลังจะมีตัวไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็จะมีตัวนี่เหมือนจะมีตัวสปอยเลอร์มาให้เจ้าของเดิมเป็นลายคาร์บอนเคปลา นะครับ แล้วก็ตัวกระจกบานหลังอันนี้ก็จะเป็น part เดิมของ Isuzu เลยนะครับ part เดิมจากโรงงานนะ ส่วนกระบะด้านท้ายนะครับ อันนี้ก็ออกมาจากโรงงานเหมือนกันตัวกันกระแทกนะครับของ D-Max Accessory นะครับตรงรุ่นตรง part แน่นอนนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวแชสซีนะครับ ตัวแชสซี แชสซีซุ้มล้อหลังยางอะไหล่มีโครงสร้างไม่มีสนิมนะครับ เนี่ยครับลายล้อแม็กนะ สวยๆเลยแบบนี้นะครับ อ่านะโอเค ส่วนไฟท้ายครับ ไฟท้ายตัวไฟเบรกเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ โคมไฟท้าย เป็น part เดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวหนังสือ Isuzu D-Max ติดอยู่ครบชัดเจนนะครับ แล้วก็มือจับเปิดท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับหนึ่งตำแหน่งนะ ส่วนด้านหลังขวาครับ โลโก้ Z Edition Isuzu อ่าตัว Z ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับ แล้วก็ Isuzu Insight นะครับเมื่อกี้พูดผิดขออภัยนะครับ อันนี้ก็ยังติดอยู่ครบมาจากโรงงานเลยนะครับ เดิมๆนะ กันชนก็เป็นโครเมียมครับคันนี้ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ จำทะเบียนไว้นะครับ ทะเบียนสวยครับ หรือจะไปซื้อเลขก็ได้นะ ผมบอกเลยว่าทะเบียนสวย นะโอเค นี่กระบะท้ายนะ บรรทุกน้อยครับ ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ในส่วนของตัวสะโพกด้านซ้าย สะโพกซ้ายหัวน็อตนะครับ รายละเอียดต่างๆนะ ตรงนี้ อันนี้ก็ไม่มีการไขการถอดเหมือนกันนะครับ รายละเอียดที่เห็นนี่คือเป็นรายละเอียดเดิมๆของตัวรถนะ นี่ ให้ดูเลยนะ เนี่ยพวกรูเลอต่างๆ อันนี้มีการปิดไว้นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ สะโพกขวา หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ ตรงนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับว่าไม่มีการโดนมา อย่างตัว ฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดจุดแต้มสีนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะ เดิมๆเลย นะ รถสวยครับ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีนะครับ แถมราคาไม่ถึง ห้าแสน ครับ คันนี้เลขไมล์แสนห้าสวยๆครับ สีขาวสำหรับ D-Max Cab โฟร์ Hi-Lander ปี หนึ่งห้า คันนี้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมพาดูฝั่งขวากันต่อนะครับ อ่ามาดูฝั่งขวากัน รายละเอียดอย่างตัวแผงประตูก็สภาพสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับริ้วรอยเรียกได้ว่าไม่มีเลย นะถึงจะเป็นชิ้นงานพลาสติกขึ้นรูปถ้าเราใช้ไม่ระวังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายแต่อันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับ หัวน็อต จุดแต้มสีมาร์คิวซีอันนี้ก็ชัดเจนครับเดิมๆโรงงาน ตัวเบาะอยู่ในสภาพเดิมสวยนะ ด้านหลังขวาเหมือนกันนะครับผมให้ดูสภาพตัวเบาะนะ นี่เห็นไหม สภาพเดิมๆนะครับ เบาะอยู่ในสภาพเดิมไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะ ส่วนฝั่งคนขับครับ อ่ามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะ ตัวแผงประตูแดชบอร์ดควบคุมระบบ Central Lock นะครับ ตรงนี้สภาพสมบูรณ์ ตัวซอกเสา A หัวน็อต ไม่มีขยับ Mark คิว ซี นะครับจะเห็นได้เลยสีเหลืองตรงนี้ก็คือ เดิมๆนะก็คือไม่เคยกัดไม่มีการถอดนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรนะครับนี่คือเลขไมล์ของคันนี้นะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังสามก้านนะครับ โลโก้ตรงกลางนะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีรอยถลอกนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลย นะแล้วก็ตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับอ่าอันนี้ เป็นแบบ touch screen นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟหน้าอ่านี่นะครับ มันจะ reflect นิดหนึ่งผมขออนุญาตปิดก่อน นี่นะครับ โหมดฟังก์ชันพื้นฐานครับ เชื่อมต่อมือถือได้นะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้หมดเลยนะ นี่รับสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงใส่ซีดีได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวกล้องมองหลัง อันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับตรงนี้กล้องคมชัดมากนะครับอยู่ในระดับที่ดูรู้เรื่องนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วแอร์ก็เย็นแอร์เย็นเลยแหละนะคันนี้อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับฝาทองนะครับคันนี้นี่ นี่เลยนะครับสำหรับตัวรุ่นปีหนึ่งห้าคันนี้รายละเอียดครับในห้องเครื่องนะ จุดแต้มสีนะครับ มาร์คิวซีเรายังมองเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ก็ เท่าที่มองนะครับเท่าที่ดูนะครับรายละเอียดต่างๆอันนี้ก็คือยังคงเดิมนะ อ่านะ แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถเองนะครับ ตัวซุ้มล้อหน้านะครับ ตรงนี้ซุ้มล้อหน้า พวกรูน็อตเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าไม่มีผิดรูปนะ แล้วก็ตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการไข ซอกด้านในนะครับอขอดูหน่อยอ่า นะครับรายละเอียดเดิมๆครับ ซอกขวานะครับตัวซอกด้านขวาคานอะไรพวกนี้นะครับยังอยู่ในสภาพเดิมตัวเม็ดอาร์คก็กลมๆชัดเจนแบบนี้เลย นะ นี่นะครับหัวน็อตนะครับ ไม่มีการไข หัวน็อตเดิมไม่มีการไข คานหน้าเดิมแน่นอนถ้าหัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย สีมันจะเกาะติดเหมือนดูเป็นสีเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับก็คืออันนี้ไม่มีการไขแน่นอน แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับตัวแผ่นเพจตอกหมุดดำอันนี้เพจเดิมนะครับ ตัวแบตเตอรี่เองก็พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนซอกซ้าย เม็ดอาร์คยังชัดเจนนะครับกลมๆชัดเจน ตรงนี้ก็ไม่มี ร่องรอยที่เหมือนแบบโดนชนด้านข้างมานะ นี่ให้ดูซอกด้านในมีแต่คราบฝุ่นนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวหัวน็อตอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีการไข แล้วก็เนี่ยบริเวณรายละเอียดอย่างตัว ค้ำฝากระโปรงด้านหน้านะตัวยึดตรงนี้นะเห็นไหมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์ อันนี้ก็ชัดเจนนะ โอเคนะครับ ถือว่ารายละเอียดที่ผมได้รีวิวไปเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับในการที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อรถคันหนึ่งนะครับอย่างคันนี้นะครับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ Hi-Lander ปี สิบห้า ราคานะครับเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ยอดจัดได้เต็มๆ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยออกรถไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับหรือต้องการการปรึกษาเรื่องการออกรถนะครับโทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ผม แนะนำเลยนะครับบริษัทของเราบริษัทเพชรยนต์นะเราคัดรถเกรด A มาให้แน่นอนลูกค้าซื้อรถไปใช้กันยาวๆไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องการซ่อมหลังที่เราซื้อรถไปแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามา สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาด วันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ